เพราะรักลูกแม่จึงทำได้ทุกอย่าง ทำได้ในสิ่งที่บางคนรังเกียจ ทำได้แม้จะต้องอดหลับอดนอน บางครั้งก็ต้องใช้ความพยายามแม้ใช้เวลานาน ยอมอายเพื่อลูก แม้บางคนจะรำคาญ แล้วทำไมแค่แปรงฟันให้ลูกแม่จะทำไม่ได้ เพียงแค่แปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ซี่แรกก็มีส่วนช่วยให้ลูกกินอาหารได้ดี โตไว แข็งแรง ฉลาด รักลูกต้องแปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ซี่แรกด้วยความปรารถนาดีจากเครือข่ายลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก สสส.ลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก